สวัสดียามบ่ายๆค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ทุกท่านฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ น้ำตายังคลออยู่เลย เพราะคิดถึงตัวเองค่ะทุกท่าน ว่าวันนี้ค่ะ เราได้โชคดีเหลือเกิน ที่ได้มาเจอกับธุรกิจที่ซื่อสัตย์และยุติธรรมขนาดนี้นะคะ ชาลรถมาสเตอร์สิริกรสารพลสวัสดียามบ่ายๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่เองเป็นคนหนึ่งค่ะที่ ไม่ค่อยรู้จักคำว่าโอกาส เพราะว่านีคิดว่าโอกาสมันอยู่รอบตัวเรา แล้วแต่ว่าเราจะได้ยินอะไรจากสิ่งสิ่งนั้นมากกว่า นี่เองค่ะ เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ไหนเมื่อกี้นี้ได้เห็นคนอีสานยกมือขอยกมืออีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ อ่าป้าดที่โทขึ้นหลายแท้เยอะมากนะคะอ่าเยอะมากนะ โอ้โหนะคะ อันนี้พวกเดียวกันนะคะ พวกเดียวกันทั้งห้องเลย ไม่ใช่แต่คนอีสานนะคะ อันนี้เกิดในครอบครัวชาวนาค่ะ ไม่ได้มีเรื่องของการศึกษาไม่ต้องพูดถึงนะคะ อยากได้อะไรทำเอาเอง นี่ค่ะก่อนที่จะมาทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะ นี่ทำงานเลขานุการนะคะ แล้วก็อยู่ในสายงานประกันชีวิตมาตลอด สิบสี่ ปีค่ะ นี่เชื่อเหลือเกินค่ะว่า สิบสี่ ปีที่นี่ทุ่มเทไปในงานเดิมค่ะ นี่ตั้งใจมากๆ เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จค่ะ แล้วมันก็เป็นจริงค่ะทำได้แต่วันหนึ่งค่ะ สิ่งที่นี่ ได้เจอในธุรกิจอะโทมี่ครั้งแรก หลายๆ คนก็คงจะเป็นเหมือนเหมือนกัน มีคนชวนเราไปทดลองสินค้าใช่ไม่ใช่คะ อ่าแล้วหลายคนประทับใจถูกไหมคะ อ่าแต่นี่ไม่ใช่ค่ะ กว่าจะเป็นคนสวยเพราะแอบสูตรขนาดนี้นะคะ ใช้มาหลายเซตอยู่ ไม่ได้ใช้เซตเดียวนะคะ ทาวันเดียวสวยเลยไม่ใช่ ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะ นี่ไม่ได้ชอบความสวยงาม แต่วันนั้นค่ะ เมื่อเราไปกับผู้สปอนเซอร์ค่ะ เขานั่งคุยกันว่า เออเขาต้องขายแนะนำแอบสูตรเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ เซตวันนั้นนะคะ หูดีค่ะทุกคน สกินแคร์ไม่ต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องการคือเออถ้าเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือใครบางคน ก็ซื้อมันซะหน่อย นี่ก็อุดหนุนพี่เขามาสองเซตค่ะ เวลาผ่านไปหนึ่งปีค่ะ มีใครเป็นเหมือนนี้ไหมคะ ผ่านไปหนึ่งปี กว่าจะได้เจอกับเขาอีกที คือคือเขาชวนแต่ไม่ฟังค่ะ ไม่ได้ยินอะไรเลย ไปงานไม่ไม่ไม่ได้ยินค่ะ ยิ้มแล้วก็เดินผ่าน ยิ้มแล้วก็เดินผ่าน หลีกเลี่ยง แต่สุดท้ายค่ะ วันที่เขามาชวนครั้งล่าสุดผ่านไปหนึ่งปี เฮ้ยเขาสวยขึ้นอ่ะ รู้สึกไหมคะ ใช้สินค้าโทมี่แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็เลยตามเขาบอกว่าหลังเลิกงานมาคุยกันนะ วันนั้นค่ะ เขาก็ชวนมางานแบบนี้ค่ะ นี่ก็เข้างานแบบนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่นี่จะบอกว่า นี่จะไม่พูดก็ไม่ได้นะคะ มันเป็นตัวเราเองจริงๆนะคะ ทุกท่านเสียค่าบัตรมาใช่ไหมคะ เสียเวลาด้วยใช่ไหมคะ รู้สึกไหมอ่าว่าเสียเวลานะจากบ่ายโมงเตรียมตัวตั้งแต่สิบโมงหาข้าวให้ลูกกินเนาะกว่าจะออกมาได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าตีห้าก็ว่าได้ทั้งวันเลยวันนี้นี่เป็นคนหนึ่งคนที่เสียค่าบัตรมาแล้วมีความรู้สึกว่า เสียดายตังค์ค่าบัตรมากนะคะนี่เลยตั้งใจฟังซะหน่อยพอเวลาผ่านไปจนจบ part สุดท้ายค่ะ สิ่งที่นี่ได้จากตรงนั้นคือ ตอนที่เขาพูดถึง life scenario ของประธาน เขาบอกว่าคนรวยที่ไหนเขาเขียนรายรับรายจ่ายกัน ลองฟังให้ถึงจุดนั้นนะคะถ้าใครฟังถึงจุดนั้นแล้วรับรองว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนี่ฟังเสร็จนี่รู้สึกเลยค่ะว่า อะโทมี่น่าสงสัย และอะโทมี่ก็น่าสนใจมาก เงินแปดร้อยบาทวันนั้นทำให้หลังไม่ติดเก้าอี้เลยค่ะ ขี้เสียดายตังค์นะคะทุกท่านนั่งตัวตรงๆนะคะเราตั้งใจฟังให้ดีค่ะว่าวันนี้มันอาจจะเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกคุณก็ได้นะคะนี่เองฟังวันนั้นค่ะนี่ตัดสินใจเลยนี่ได้ไม่รู้คำว่า โอ ดี เอส นะคะทุกคนไหนใครแปลออกแล้วคำว่า โอ ดี เอส คืออะไร นี่แปลไม่ออกแต่นี่รู้แต่ว่าเอาละงาน โอ ดี เอส คืองานที่เราต้องเรียนรู้ค่ะ นี่ใช้เวลาตั้งแต่วันนี้ค่ะเหมือนทุกท่านในวันนี้เข้า โอ ดี เอส หรือว่า One Day Seminar ที่บริษัทจัดอยู่หนึ่งเดือนเต็มค่ะโดยไม่ชวนสปอนเซอร์แค่ถามเขาว่า อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนสถานที่ที่ต้องไปเข้าร่วมอยู่ตรงไหน นี่ไปทุกครั้งค่ะ ใช้เวลาหนึ่งเดือนในการทำงานในการเรียนรู้ค่ะจนตกผลึกได้ว่า เอ้ยเหมือนพี่ฝนพูดเมื่อกี้ ไม่ทำไม่ได้แล้วนะแต่แต่สำหรับนี่คือแบบงองูนะคะถ้าไม่ทำคืององู นี่ตัดสินใจในวันนั้นค่ะแล้วนี่ก็ขึ้นตำแหน่ง Diamond Master ค่ะโดยไม่ผ่านการเป็น Sales Master ค่ะ ธุรกิจเป็นของทุกคนค่ะไม่ได้เป็นของสปอนเซอร์หรือ partner ค่ะ สิ่งที่นี่คิดในวันนั้นในเรื่องของแผนการตลาด แต่ไม่ใช่ว่านีทำได้คนเดียวนะคะวันที่นีไปฟังผู้บรรยายหลายๆท่านเขาก็ทำกันค่ะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องยากช่วงเวลาที่นีทำงานอะโทมี่ แล้วก็ทำ Diamond Master ทำงานถือเอกสารแล้วก็ทำงานสามอย่างอยู่นี้ใช้เวลาสองเดือนค่ะ นี่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำ เพราะเราเรียนรู้จนเข้าใจแล้วว่า ถ้าทุกๆท่านในที่แห่งนี้ค่ะ เข้าใจธุรกิจอะโทมี่ของพวกเราแล้ว ทุกท่านจะไม่ยอมเสียเวลาเหลียวหลังสักนิดเดียวเลย ว่าจะไม่ทำธุรกิจนี้ นี่เป็นคนคนนั้นค่ะนี่ลาออกมาแล้วนี่ก็ตั้งใจทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะช่วงที่นี่ทำงานเลขานุการค่ะ มันก็รู้สึกหดหู่ในใจนิดนึงหลังจากเข้าร่วมงานสัมมนานะคะเห็นผู้สำเร็จมากมายนะคะ หดหู่ตรงที่ว่าเราไปเสียเวลาอยู่ตรงนั้นสิบสี่ปีค่ะในการทำงานประจำรายได้ สามหมื่น บาทค่ะทุกคน โอ้โหมันคือพิเศษขนาดนั้นในทุกๆครั้งที่เรารู้สึกที่ผ่านมา แต่พอมารู้จักกับธุรกิจอะโทมี่ค่ะ หลายๆท่านบอกว่าเขาทำหกเดือนได้แสนบาทเฮ้ยนั่นมันน่าเริ่มคิดแล้วใครเริ่มคิดแล้วยกมือหน่อย นี่เชื่อว่าหลายๆคนจะคิดได้ค่ะ หลายๆคนจะคิดได้จริงๆเพราะนี่เองก็ไม่รู้เรื่องแต่คิดได้เลยตั้งแต่สินค้า Absolute Quality Absolute Price แล้วเริ่มสงสัยตั้งแต่คำนั้นแล้วค่ะ นี่ค่ะทำงานแบบพอนี่ออกจากงานมานะคะสิ่งที่สปอนเซอร์ต้องเดือดร้อนคือนี่ไม่กลับบ้านนะคะทุกคน นี่ตั้งใจเก็บกระเป๋าไปแล้วก็ไปนั่งเฝ้าสปอนเซอร์ตั้งแต่เช้าจนตีสองค่ะ โดยตั้งคำถามกับสปอนเซอร์ว่าพี่อะโทมี่คืออะไรอ่ะพี่พี่อธิบายให้หนูฟังหน่อยสปอนเซอร์ก็มาจากญี่ปุ่นเป็นไงคะเป็นไงสปอนเซอร์พูดน้อย <laughs> และเราก็ไม่รู้จะถามอยู่อย่างไงนะคะสปอนเซอร์ก็โอเคถามอะไรก็ตอบถามอะไรก็ตอบจนวันนี้ค่ะ ช่วงระหว่างที่เราทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะนี่เป็นคนหนึ่งที่เมื่อลาออกจากงานมาไม่ใช่มาเพื่อล้มเหลวค่ะ มาเพื่อประสบความสำเร็จนี่มีเป้าหมายกับตัวเองตอนที่เริ่มทำธุรกิจอะโทมี่ นี่ตัดสินใจว่าถ้าธุรกิจอะโทมี่ใครๆก็ทำได้นี่ไม่เคยทำเครือข่ายนะคะใครๆก็ทำได้ดีนี่ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เดินอยู่แถวนี้แหละค่ะพี่ๆหลายๆคนอ่าก็เคยฟังเรื่องราวของนี้นี่ไม่ได้นี่นั่งข้างหลังแต่นี่เดินมามองคนข้างหน้าค่ะ นี่ดูพฤติกรรมของพวกเขาว่าคนสำเร็จเขาหน้าตาเป็นยังไงนะอ่ามองมองนั่นคือสิ่งที่นี่มองค่ะแล้วนี่ก็เจอว่าธรรมดา มีเหมือนกันกับเราธรรมดาเพราะฉะนั้นเรามีโอกาส คิดแค่นั้นค่ะง่ายๆนะคะไม่ซับซ้อนค่ะ ช่วงระหว่างโควิดค่ะนี่ลาออกจากงานมาก็เจอโควิดเลย แต่มันไม่เคยทำให้เราเปลี่ยนเป้าหมายค่ะ นี่ก็ challenge ค่ะทำ Challenge Rose Master ในช่วงนั้นประสบความสำเร็จค่ะ คู่กับการทำตำแหน่ง Auto Sales Master ไปด้วย วันที่นี่รู้จักอะโทมี่นี่รู้จักคำเดียวเลย Auto Sales Master ค่ะไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องอื่นนะคะมุ่งมั่นไปเรียนรู้ประโยคเดียวสปอนเซอร์ก็เลยเครียดนิดนึงนะคะเพราะว่าทุกคนตอนนั้นก็รู้สึกจะแปลกใหม่เหมือนกันนะคะแปลกใหม่กันหมดเลยสปอนเซอร์ก็ไม่เคยทำเครือข่ายนี่ก็ไม่เคยทำเครือข่ายแต่นี่อยากรู้คำว่า Auto Sales Master ค่ะเส้นทางมันมายังไง จนวันนี้ค่ะทุกท่าน นี่ก็เดินมาอยู่ในธุรกิจอะโทมี่ห้าปีค่ะ ทำ Auto Sales Master ผ่านมา ทุกวันนี้ก็สองปีที่อยู่ในตำแหน่ง Auto Sales Master และที่สำคัญค่ะยังคงมีเป้าหมายที่จะไปข้างหน้าตลอดเวลาไม่เคยถอยหลังค่ะ นี่ค่ะเติบโตจากงาน Success Academy แบบนี้จริงๆนะคะช่วงระหว่างที่นี่ทำงานในธุรกิจอะโทมี่ค่ะเหมือนการใช้ชีวิตเลยค่ะทุกท่านปัญหามีค่ะหลายๆครั้งที่เราประสบปัญหาในการทำธุรกิจค่ะ ขอบคุณโควิดเหมือนกันในช่วงนั้นเขาใส่แมสนะคะไม่รู้ว่าทุกท่านที่ใส่แมสแอบร้องไห้อยู่หรือเปล่านะคะนี่เป็นหนึ่งคนที่เข้ามาเช็ดน้ำตาจากงาน Success Academy จริงๆเวลาที่เราไปทำงานค่ะปัญหาเกิดขึ้นมากมายในการทำธุรกิจ หลายๆครั้งแก้ปัญหาไม่ได้แต่เราต้องชนะมันด้วยการเอาตัวเองเข้ามาร่วมงานสัมมนาแบบนี้ให้ได้เขาจะช่วยเราได้จริงๆนี่ค่ะทำธุรกิจอะโทมี่ห้าปีที่ผ่านมา หลายๆครั้งค่ะ ชีวิตที่เราทำงานด้วยความดิ้นรนมาตลอดนะคะจนอายุสี่สิบห้าปีนะคะ หลายๆปีเราเช็คเสมอว่าการที่เราเป็นคนที่มุ่งมั่นใช้ชีวิตเนี่ย อะไรมันทำให้เราประสบความสำเร็จได้บ้างไม่เคยมีเลยค่ะ ตั้งเป้าหมายในการใช้ชีวิตใช้ชีวิตไม่ประมาทอดทนสุดๆขยันสุดๆอะไรก็สุดๆจริงๆนะคะแต่ไม่เคยรู้เลยว่าประสบความสำเร็จเป็นยังไงจนได้มาพบกับธุรกิจอะโทมี่ค่ะนี่ใช้เวลากับอะโทมี่มาห้าปีสิ่งที่นี่ได้จากอะโทมี่ค่ะมากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะหน้าตาที่ดูดีขึ้นนะทุกคนเริ่มง่วงนะหน้าตาที่ดูดีขึ้นนะไม่ใช่ค่ะก็คือ การพัฒนาตัวเองค่ะจากเด็กบ้านนอกค่ะเพื่อนๆหลายๆคนที่มหาลัยนะคะบอกนี้ว่าให้นีออกไป present หมดสิทธิ์ค่ะเพราะดิฉันชอบอยู่ข้างหลังหาข้อมูลให้ได้หมดเลยแต่จะให้พูดอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ไม่ทำค่ะเพราะไม่จำเป็นค่ะแต่วันนี้วันที่นี้ได้รู้จักกับอะโทมี่ค่ะ นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ๆทุกคนในที่แห่งนี้พันกว่าคนนะคะ เคยคิดบ้างหรือเปล่าว่าวันนี้เรารู้จักอะโทมี่ดีแค่ไหน แล้วมองอะโทมี่เป็นธุรกิจอย่างไร วันที่นี่รู้จักอะโทมี่ค่ะนี่ตั้งใจทำเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นผู้สำเร็จแถวหน้านั่นคือสิ่งที่นี่ตั้งใจค่ะและมันก็สำเร็จจนได้ค่ะ ตามความตั้งใจและเป้าหมายของเราค่ะ ห้าปีที่ผ่านมานี่ทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะมองย้อนกลับไปค่ะไม่เคยเสียดายชีวิตที่ทิ้งไว้ที่อะโทมี่เลยนะคะไม่เคยเสียดายเลยและนี่ก็รู้ด้วยค่ะว่าวันนี้ค่ะ ปีหน้า สองปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าและสิบปีข้างหน้านี่จะเป็นอะไรในธุรกิจอะโทมี่ค่ะเพราะมันมีคนทำได้ก่อนเรา วันนี้ค่ะนี่อยากให้ทุกคนค่ะมองหันกลับไปหาตัวของท่านเองก่อน ว่าวันนี้ชีวิตของเราที่ผ่านมาเราได้เจอประสบการณ์ชีวิตเหมือนอะโทมี่หรือยัง เราได้เจอโอกาสดีๆแบบธุรกิจอะโทมี่หรือยังนะคะนี่ค่ะนี่ทำงานมาทั้งหมดสิบตั้งแต่อายุสิบแปดวันนี้นี่ทำธุรกิจอะโทมี่ห้าปีนี่มีรายได้มากกว่าเงินเดือนเลขาซะอีกนะคะและที่สำคัญค่ะนี่เชื่อว่าบริษัทที่มีระบบสู่ความสำเร็จแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆที่เราจะหาพบค่ะวันนี้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วนะคะยิ่งพูดก็ยิ่งมีความสุขนะคะที่ตัวเองได้ตัดสินใจร่วมงานกับอะโทมี่ค่ะอะโทมี่มีระบบสู่ความสำเร็จให้ทุกท่านแล้วนี่เองก็เป็นหนึ่งคนค่ะที่ไม่ต้องใช้ประสบการณ์เดิมเลยทิ้งมันให้หมดค่ะแล้วมาเติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่นี่ค่ะทิ้งตัวเองไปให้หมดค่ะทิ้งเปลือกนอกให้สิ้นค่ะใช้คำว่าไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวค่ะผู้สำเร็จพาทำอะไรเราทำตามค่ะเขาบอกให้มางานมาค่ะจ่ายค่าบัตรจ่ายค่ะทุกวันนี้จ่ายก่อนเพื่อนนะคะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแล้วนะหมดเวลาเป็นคนแบบนั้นแล้วนะคะและนี่ก็เชื่อว่าหลายๆคนค่ะอยากค้นพบอะโทมี่ค่ะนี่ค่ะในธุรกิจในชีวิตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการหาเงินไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จในทุกๆปีนี่ไม่เคยรู้เลยว่ามันคืออะไรนะคะแต่วันนี้นี่อยู่อะโทมี่มาห้าปีค่ะนี่รู้และนี่ได้อะไรจากอะโทมี่มากมายแล้วนี่ก็เชื่อว่าถ้าแค่นี่ทำตามธุรกิจอะโทมี่ค่ะระบบของอะโทมี่แล้วนี่จะได้อะไรจากอะโทมี่ค่ะและวันนี้นี่เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนที่เข้ามาในนี้มีความคิดเหมือนกันและมีความหวังเหมือนกันนี่ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็พบกันที่ความสำเร็จขอบคุณค่ะ